Configure Rift Beacons เพื่อนๆจะต้องไป ปรับแต่ง Rift Beacon จริงๆแล้วมันก็แค่การที่เราไปกด Interact กับ Rift Beacon ทั้งหมด 3 จุดนะคะ ก็ไปจุดไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ที่เหลือไปให้ครบ จะเป็นตาเดียวกันหรือว่าหลายๆตารวมกันแล้วค่อยทำให้เสร็จก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องไปให้ครบทั้ง 3 จุดนะ ไอ้เครื่องนี้นี่ทรายไม่แน่ใจว่ามันจะไปเกี่ยวอะไรกับ Iron Man ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นมีไอ้เครื่องหน้าตาแบบนี้มา แล้วก็พร้อมกับข่าวลือว่าจะมี Iron Man มาด้วยนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมั้ง เอาละค่ะ ที่แรกลงที่นี่เลย เนี่ยค่ะ กด interact แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วก็ไปหาพวกยานพาหนะนะคะ แล้วก็ไปจุดที่เหลือได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะทำทั้งหมดในตาเดียวกัน ทรายหารถแล้วก็วิ่งไล่เก็บเลยค่ะ อันนี้โชคดีที่ทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ในวงนะคะ เลยสามารถทำได้ บางคนอาจจะอยากทำในตาเดียวกัน แต่ว่าบังเอิญว่ามีจุดที่มันอยู่นอกวงไปเลย ก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 ตานะคะ มาถึงจุดสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ